สวัสดีจ้าพี่น้อง ต้นไม้แปลกจ้ะต้นไม้แปลกดูที่เนี่ย ดู ไอ้นี่เขากิ่งเขาดูกิ่งเขา โอ้โหแปลกมาก มาธุระพี่น้องโอลิมาเอาของเสร็จแล้วก็เลยแวะ สวนสาธารณะสวนเก่าแก่เป็นเมืองเก่าแก่จ้ะเมืองนี่ ดูต้นไม้แต่ละต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆ มีแต่ต้นใหญ่ๆ แล้วก็ ดูต้นแมกโนเลียต้นนั้นเถอะเก่าเก่ามากแบบ มันเขาเรียกไม่ใช่เก่าสิเนาะ <laughs> ต้นไม้ต้องเรียกมันต้นใหญ่แบบมันเก่าแก่แล้วเนาะเมืองเก่าแก่แบบเขาคงจะอยู่มากับเมืองนี่เนาะ น่ะ แต่ดอกน้อยเพราะว่าต้นมันแก่แล้วเนาะ นี่ต้นเมเปิลเมเปิลก็เป็นดอกเต็มเลยจ้ะ ดูว่าหนึ่งต้นใหญ่ๆนู่นน่ะโอ้โห เมื่อกี้ตอนแรกก็จะไม่ถ่ายคลิปพอเห็นแล้วถ่าย โอ้มันมีแต่แบบต้นใหญ่ๆดูว่าโอ้โหดูต้นนี้ดูนี่ ต้นนี้ดู มันมีใบแล้วก็แบบว่า เขารัดแล้วมันยังไม่รัดต้นนี้รัดใบแล้วเนาะ มีหลายหลายอย่างมันปนกันอยู่พี่น้องต้นไม้หลายต้นไม้หลายอย่างมาก เดี๋ยว นี่ต้นเมเปิลก็แก่ด้วยดอกโอ้เมเปิลเก็บดอกได้แล้วเนาะพี่น้องฉันจะให้ลุงแวะข้างทางพาเก็บอยู่นี่ โอ้โห เมืองใหญ่แล้วก็ มีเก่าแก่ของเก่าแก่หลายจ้ะ เห็นเมื่อกี้นี่มีวัดโบสถ์เก่าบัวบกหลายหลายจ้ะแต่ว่ามันไม่เป็นดอกเนาะดอกไม่มีหลายดอกนิดเดียวเก็บไม่ได้นะพี่น้องไม่ดอกแล้วเป็นพิษจ้ะนู่นน่ะใช่หมดเลยทั้งสนามนู่น ข้างล่างน่ะ ข้างล่างน่ะ ข้างล่างอ่ะเป็นบัวบกหมดเลยจ้ะทุกที่เลยนะโอ้โหดูต้นใหญ่ดู สะออนต้นไม้ฉันอยู่เมืองหน่อยก็อีกแบบนึงเนาะดูลุงกับโอลีไปอ่านอะไร <laughs> เดี๋ยวพาไปดูต้นแมกโนเลียอีกต้นหนึ่งฉันเห็นดอกมันดกดกแต่ว่าต้นไม้บังฟังทั้งนั้น แล้วฉันก็จะไปแหละ <laughs> เดี๋ยวจะทำคลิป อย่างอื่น สั่นก็ขออภัยนะพี่น้องฉัน เอากล้องมาไม่เอาขามาดอก ไม่ได้เอาขากล้องมา จ้ะเดี๋ยวพาไปดูตั้งหลายอย่างโอ้โหเก่าแก่มากเลยเนาะ เนี่ย นี่ต้นเมเปิลจ้ะนี่ เห็นไหมดอกดกดกเนาะ เก็บแล้วเก็บได้แล้วจ้ะ นี่โอ้ยกำลังอร่อยเลยพี่น้อง ผักกลมฝรั่ง ไม่เห็นดอกเนาะแดดส่องเนาะ เมเปิลต้นยังใหญ่วะ นี่แมกโนเลียสองต้นโอ้โห ว้าด ต้นตรงนู้นมันยังไม่บานเลยยังไงไม่รู้ต้นใหญ่เหมือนกันนะต้นหนึ่งมีสามกิ่ง โอ้ ดกมาก แต่ว่าต้นมันแก่เลยดอกไม่ใหญ่เนาะ โอ้ยสวยมากเลย สวยมากเลย โอ้ยนี่ต้นนี่ฉันเคยเห็นแต่ต้นน้อยๆนี่ต้นนี่ต้นใหญ่ดู นู่นอีกต้นหนึ่งแมกโนเลียเนาะ แล้วก็ต้นนั้นต้นเมเปิลเขียวๆนะดอกเมเปิล อือหือ สวยมากสวยมาก อันนี้ต้นคัทเนียนคัทเนีย คัทเนียน ว้าดมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง ไปแหละ เอาสวน <laughs> สาธารณะเมืองใหญ่มาให้ดู มันก็จะมีขยะหน่อยเพราะว่านกมันมาจิกเนาะอีกามันจิกจ้ะ จ้าดูข้างล่างโอ้โหข้างล่างก็ เขาไม่ปลูกหญ้าเขาให้ไอ้ บัวบกงอกดูแล้วมันถ้ามันเป็นดอกนี่จะสวยนะพี่น้องมันจะเหลืองเต็มพื้นเลยนะนู่นฝั่งทางนู้นเหลืองเต็มเลยนู่น ทางนู้นมันเหลืองเนาะ น้ำพุก็มีเนาะ ไป พากันดูนิดนึงเดี๋ยวจะคลิปจะยาวจ้ะเนาะ ดูเนี่ยเดี๋ยวดอกร่วงลงนี่สวยเนาะ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายอะไรให้ดูเนาะถ่ายเห็น อะไรสวยๆจ้ะ จ้าสวัสดีจ้า